หมอลำอะลำทั้งคืนเลยอ๋อวันนี้มีหมอลำซิ่งใช่ไหม หมอลำซิ่งนี่ไหทองคำเนี่ยที่เขาว่ากัน อันนี้เป็นค้างนะครับนี่เป็นค้าง โอ้นู่นบั้งไฟแสน สวัสดีครับเพื่อนเดี๋ยววันนี้ก็ เราจะเดินทางกลับ กรุงเทพชลบุรีนะครับอันนี้คือวัดทุ่งถาวรนะครับที่เมื่อคืนมี คณะหมอลำแล้วก็มีประเพณีงานบุญบั้งไฟปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เราจากจะไปดูก่อนว่า ตอนท้ายของวัดเนี่ยเป็นทางไปนาไปหมู่บ้านอื่นเนี่ยเขาจะมีค้างบั้งไฟที่เขาจะจุดกันวันนี้เนาะ ผมก็อยากจะเห็นว่าเขาจุดหรือยังว่าตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณที่เก้าโมงครึ่งแล้วนะครับ ไปดูว่าเขาจุดไหมถ้าไม่จุดเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพเลยขอไปดูค้างก่อน ว่าเขาจุดหรือยังเนาะ เดี๋ยวเจอกันที่งานครับ อันนี้คือทางไปไปนานะไปสวน ที่ผมไปดูเมื่อวานเหมือนกันนะก็เป็นที่ที่เขาแบ่งไว้ให้นะครับ ก็ยังมีสภาพเป็นป่าแต่ว่าทางก็ยัง ทางก็ยังดีมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่เมื่อวานผ่านมาดูแล้วก็มันเป็นจุดที่เขาจะจุดบั้งไฟกัน เดี๋ยวขายบั้งไฟกันเต็มเลย แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะจุดกี่โมงเนาะมีรถแห่ด้วยนะดูนะ รถแห่นี่ ของไม่ทองของอะไรนะไหทองคำเลยนะ จะไม่ผิดนะครับ โอ้ย เยอะเลย แป๊บแป๊บ
ไปกลับรถตรงที่นาทางเข้าที่นา
ที่จริงที่นาเราเข้าไปนิดเดียวแล้วก็ อยากไปเหยียบพื้นที่ดินตรงนั้นแป๊บหนึ่งอ่ะ สักห้านาที มีมีกับข้าว ก็มีนะ
ก็ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
เออกระตรงกระติบ
กรรมการอะไรก็ยังไม่มา
อืมต้องเกิด บุญบั้งไฟทั้งคืนเมากันอยู่มั้ง <laughs> หลับหรือตื่น บุญบั้งไฟไอ้หมอลำอะลำทั้งคืนเลยอ๋อวันนี้มีหมอลำซิ่งใช่ไหม หมอลำซิ่งนี่ไหทองคำเนี่ยที่เขาว่ากัน อันนี้เป็นค้างนะครับนี่เป็นค้าง ค้างบั้งไฟ มีค้างเดียว ไหนๆก็เลยมานะครับก็จะไปดูสวน ดูสวนดูนาอีกรอบนึงนะครับ ก่อนที่กลับกรุงเทพชลบุรีวันนี้นะครับ ที่นี่คนก็ยังออยู่สวนอยู่ อยู่นากันบ้างนะฮะถึงแม้เขาจะมีหมู่บ้านใหญ่เนาะที่นี่เป็นหมู่บ้านใหญ่มากนะแต่เขาก็มีเถียงนามีส่วนหนึ่งเขาอยู่ในนาน่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ <coughs> เขาเลี้ยงวัว เลี้ยวเขาตรงนี้เนาะ เนี่ยเขาก็ยังอยู่สวนอยู่นาแต่ว่าดีนะครับอากาศมันเย็นเย็นนะเย็นกว่าอยู่ในบ้านบ้าน มันจะหมู่บ้านเยอะลมมันพัดไม่เข้า นี่มาเจอที่เราแล้ว สามแยกเลี้ยวซ้าย ตรงนี้เลยเนี่ยที่นี่จากนี้ไปนู้นแล้วก็ยาวไป สองสามร้อยเมตรใช่ไหม เดี๋ยวกลับรถตรงนี้แหละ เนี่ยที่เป็นป่าอยู่เลย โอ้หน่อไม้ก็เยอะ ไม่เรากลับรถไง นี่ก็เป็นที่ ที่ที่นานะครับที่แม่เขาแบ่งไว้ให้นะครับจากนี้ก็ไป ก็คือสองฝั่ง ตรงนี้เลยนะ ต้นไม้ตรงนู้นกับ ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นต้นนู้นอ่ะเออ แต่ตัวนี้ยาวไปเลยนะครับก็เลยต้องมาดูก่อน ยาวนี้ไปถึงเมื่อ มันมีอ่าภาพที่ถ่ายไว้อยู่นะก็ประมาณสองสามร้อยเมตร จะไม่ได้ว่ากี่ไร่นะ ตรงนี้หน้ากว้างประมาณจากต้นไม้ต้นนี้ก็ ประมาณสี่ห้าสิบเมตรได้นะเนี่ย แต่ยาวไปไกลมากสามสิบสี่สิบเมตรไอ้ตัวนี้เนาะ แต่ยาวไปถึงนู่นเลย เป็นร้อยสองร้อยเมตรเลยนะเขาแบ่งให้ ก็ถามว่าจะมาทำอะไรก็มาทำผมว่าจะมาปลูกอะไรดี <coughs> ต้นไม้พวกนี้เราจะไม่เอาออกนะเนี่ยต้นต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราจะไม่เอา เพราะว่ามันเป็นร่มเงาตรงนี้ อุ้ยหน่อไม้ต้นไม้ ตรงนี้เขายังไม่ทำเป็นนานะครับเขาทำเป็นเป็นเป็นป่าตรงนี้ อาจจะมีโครงการว่าเราจะมาทำเถียงเถียง <coughs> บ้านบ้านบ้านในนาเนาะบ้านเอาอยู่แถวนี้เห็นไหม เป็นสามแยกตรงนี้พอดีเลย แล้วก็เลี้ยวมา ก็เป็นนาญาติญาติกันหมดนะครับ เขาปลูกอ้อยไว้ คั้นเอาน้ำเนาะ พี่เขากับพ่อเขาคั้นเอาน้ำไปขาย ต้นไม้พวกนี้เราก็จะไม่เอาออก เราก็จะเอาเห็ด อยากเพาะเห็ดนะครับ ชอบกินเห็ด มาอย่างนี้ล้มลื่น เมื่อกี้ได้ดอกกระเจียวนะครับ เขาเอามาให้ เขาบอกว่า มันเริ่มออกแล้วพอฝนมันตก เผื่อเจอ แต่ว่าหลังจากต้นไม้ต้นนี้ไปนะครับ ไปถึงนู้นเลย ก็เขาถางเป็นนาหมดแล้ว แต่ว่าต้นไม้ใหญ่ยังมีไว้เป็นร่มเงาไม่ให้ออก เขาไม่ได้เอาออกไว้นะครับ ไม่ได้ล้ม จะได้มีร่ม ชอบ ปลูกป่า ทำนา ทำโคกหนองนา แถวนี้เขามีโครงการโคกหนองนานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ตรงนี้จะทำอะไรได้บ้าง เข้าร่วมโครงการเขา อ๋อทาง รถมาทางนี้ก็ เข้าตรงนี้ได้เลย ไปครับ เดินทางกลับ ชลบุรีกรุงเทพมหานคร ของฝากเพียบ
ก็เริ่มมาแล้ว
เริ่มมาบั้งไฟ โอ้บั้งไฟแสนนะนู่นน่ะ ใหญ่เลยนู่น นู่นนะฮะ นี่ค้างบั้งไฟเล็ก พ่อมานี่ ไม่ใช่พ่อนี่หว่า ใช่ไหม
พ่อนั่นแหละ
นี่นะฮะ
นี่บอกพ่อ
พ่อ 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 บั้งไฟแสนนะนู่นบั้งไฟแสน โอ้ ไม่รู้ ไปหากลับรถ เดี๋ยวดูบั้งไฟแสนอยู่ไหนนะนู่นเนาะ โอ้นู่นบั้งไฟแสน ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องกลับก่อน เนี่ยค้างบั้งไฟนะครับ ถือว่าเราได้มาร่วมงานบุญแล้วนะครับ เต็นท์กรรมการ อันนี้ค้างเล็ก เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับนะครับ มันไกลนะ เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่เรามากันใหม่ ครับตอนนี้เราก็ไม่ได้ ไอ เราก็ได้กลับมาถึง เส้นทาง เอ็ม หก เหมือนเดิมนะครับ ของเขื่อน ลำตะคองนะครับ วันนี้บั้งไฟเราอาจจะไม่ได้เห็นแล้วนะ เพราะว่า เขาไม่ได้จุดนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนไปเขาก็ไม่จุดเขาบอกอย่างนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจ กลับมาใช้ชีวิตปกติที่กรุงเทพชลบุรีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ คลิปหน้า นะครับ เดี๋ยวมีอะไรที่ น่าสนใจก็ จะ ถ่ายมาให้ดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาดู กดติดตามของคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะคิดว่าน่าจะถึงจุดหมายน่าจะมืดค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอ เดินทาง ให้ไปถึงที่จุดหมายก่อนนะครับ ถ่ายพี่หน่อยดิ